เชี่ยมามาอุตส่าห์จะมาเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าว่ามาตอนเย็น
มัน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 น้ำมันเหนียวลงไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้
มาอยู่ได้ยันถึง
เซอร์ไพรส์เลยเป็นไงอ่ะ
เซอร์ไพรส์เป็นไงล่ะอยู่กับผู้หญิงอื่นมาม้าบอกเออ
แม่งเอ้ย
เลยอ่ะ
แล้วหนูดีใจไหม
อืมมันมันตั้งแต่มันแปลกใจตั้งแต่ป๊าพิมพ์คำว่าโสดแล้วอะ
ไม่ให้หนูต้องดีใจเพราะว่าหนูได้หลุดพ้นจากคนแบบนี้
ใช่หนูคือเอาตรงนะเอาตรงนะคือหนูตัดได้เลยนะตัดคือตัดได้เลยนะเอาตรงอ่ะ
กดพูดอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยวเรียกไอจูเรียกไอ
เอะ
กูช็อต
จูเลยใช่ไหม
แล้วป๊าใหม่หรือว่าเออแบบหนูหนูยังไม่ได้เป็นลูกเขาแท้ๆอ่ะเพราะลูกเขา
เออ
โอ้โหแล้วจอโอ้โหแล้วโดนจอด้วยน้องจอยังเหนียวเลยอ่ะ
แท้ๆ เออหนู ระบุตัวเองไม่ได้ว่ะ
อ๋อก็คือยังอ๋อคือตอนนี้ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆกันใช่ไหม
จอเหนียวเป็นแถบเลยอ่ะจอเหนียวทั้งแถบด้วยไอ้
ใช่ใช่ใช่แต่แค่เป็น
ดีแล้ว
เหี้ย
เอางี้
ดีแล้ว
พ่อมึง
เอางี้เอางี้ตบไอ้
ดีแล้วดีแล้วหนู
ฮู้
จบไอเออจบเลย
ไอ้ที่น้ำส้มควยเลยน่ะ
ไอจูจบเรียกต่อไปเรียกไอจู
เออเรียกไอจู
บ้า
ไอ้ที่น้ำส้มแม่งผิดไม่เลิกแดกละน้ำส้ม
ไอที่เราตามอยู่ บี ซี หรือ Over วะ
บีซีพี่
อ้าวแล้ว Over ไปไหนอ่ะ
นี่ไง
เหี้ย
นี่ไงโอเวอร์อยู่ไหนนี่ไง
แต่แต่แต่ม้าหนูบอกว่าป๊าป๊าเขารักลูกมากกว่าม้าด้วยนะ
โอ
มันกินลูกเล้ยกิน
เขา
เต็ง
ลูก
หวังเขาหวังเขาหวังหนู
เต็ง
หนูรู้จัก step daddy ไหมล่ะอ่ะพี่อาปาถาม
หนูหนูหนูรู้สึกว่าป๊าป๊าน่าจะรักน้องคนเล็ก
พี่ถาม
คือตอนแรกอะผมเอาขวดน้ำส้มมาวางเสร็จแล้วมันก็เฉาะ
มากกว่าหนูอะเพราะว่าเงินในธนาคารน้องคนเล็กเยอะกว่าหนูอีก
แล้วพุ่งไปทางนั้น
อันไง
แบบเหมือนมือผมปัดไปโดนอะ
นั่นไงเขาเรียกว่าหวังอะไรเดี๋ยวมาพูดดิ
อะไรเดี๋ยวจูอะไรเบสเราอย่าพูดดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
อ่าตามใจคือหนูโตแล้วอ่ะหนูต้องคิดเองแล้วเดี๋ยวทรงอ่ะ
ใช่หนูจะขอยืมรถอะไรวะสองร้อยสี่สิบโลเขายังไม่ให้หนูเลย
โอ้ ความรักลูกมันไม่เท่ากันอ่ะจริงปะล่ะ
ก็ผมเสียบคีย์บอร์ดอีกอันนึง
อ่าพี่ถามจริงไหมอ่าพี่ถาม
ก็หนูไม่ค่อยไปสุงสิงด้วยมั้งมันก็เลยแบบงงๆนิดนึง
ไม่เกี่ยวถึงสุดท้ายเขาจะสูงสิ่งหรือไม่สูงสิ่งถ้าเขารักเราจริงอ่ะเขาจะเห็นเราเติบโตในวันข้างหน้าเว้ยไม่ใช่มาแบบอะไรอย่างนี้ถูกไหมล่ะอ่ะพี่ถาม
<laughs>
ถูกไหมอ่ะพี่ถามไหมถูกไหม
หนูหนูดูมุมนี้ไม่ออกเลย
อะไรเออตรงไหนวะพี่ให้แยกเลยฟ้า
ได้ปะวะ
แต่
โอ้ย
จริงๆหนูว่าก็น่าจะเหมือนพ่อแท้ๆหนูนะ
ใครคนไหน
เขาไม่ได้อยู่ประเทศนี้ค่ะเขาชื่อดีลิตอะเขาอยู่ซัมเดย์
อ๋อดังนั้นเอาหนูก็เอาคนนั้นเป็นพ่อเลย
ได้ปะวะ
ใช่แล้วเรียกไอจู
เดี๋ยวไม่
เรียก
ต่อไปเรียก
ไม่
ว่าไอจูนะเรียกไอ
ไอจูว่าไอเฮีย
ไม่
จูนะ
จู
ไม่ไม่แต่ป้าคนนั้นเขาเหมือนแบบเขาไม่ได้ค่อยสนไม่ไม่ได้ค่อยสนใจวันนี้ไงคือแบบไม่ได้เป็นแบบ
เออไม่มีคีย์บอร์ดกับน้ำปะวะ
ปล่อยลูกให้แบบเดี่ยวเลยอะ
เหี้ยเลอะหมด
ไม่คือเขาก็แบบเอ้ยรับก็รับว่ะมันจะน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
เออเหมือนประมาณนั้นปะ
ใช่จะประมาณเอ้ยกูรับก็รับวะประมาณนั้นที่เราตรง
เขามาส่วนมากจะเป็นแบบประเภทแบบขอให้เราเป็นลูกแล้วก็เป็นได้นะ
ใช่ขอแบบเอ้ยเหมือนแบบ feel ตอนนั้นที่รักกันดีไงหนูเคยเห็นปะแบบรักกันดีอ่ะ
เรารอ
เออว่าแบบอยากมี feel แบบมี feel แบบครอบครัวหนูเคยเข้าใจปะ เออมันประมาณนั้นมันจะแบบแค่ประมาณนั้นเลย สุด
อืม
ใช่
กับกับอีกป้าหนูอีกคนก็ให้ให้ของทุกๆอย่างนะแต่ก็
อ่า
ก็จะเจอหลายๆมุมอยู่แหละเพราะว่าหนูอาจจะแบบป้าเยอะด้วยมั้งไม่รู้ดิ
อืม
แบบบางคนเขาก็แบบลูกเยอะแล้วก็
เขามีห้าแยกด้วยเหรอวะ
ดวน
แป๊บนึง
เชี่ยตีกันแบบนี้จริง
โทษทีครับอันนี้ประเทศไหนเนี่ยโทษทีไอ้ประเทศไหนเนี่ยโทษที เฮ้ยอุ้ยไปสตาร์บัคด้วย
ห้าแยกห้าแยก
ไอ้เหี้ยกูมาละไอ้สัตว์
อุ้ย น่ากลัวว่ะ
น้าไปไกลอ่ะไอ้ เฮ้ยเอาละมันดวงละเนี่ย ตีที่ไหนนะครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเสียว
เด็กหยาหมออันนี้คือเด็กหยาหมอเด็กหยาตีกันเหรอ
ชิบูย่าดูก็รู้ ที่รักฉันจะตกไหม
ไม่ตก
จังหวะนี้
โดดลงไปช่วยเธอเป็นไงน่ารักไหม
ตกลงไปนี่เธอ
โอเวอร์โอเวอร์โดน
น่าจะเป็นรองโอเวอร์นะโอเวอร์น่าจะโอ้โหบีซีบีซีว่าไงมีปั๊มหรือเปล่าไอ้เหี้ยไปอีกหนึ่งบีซีบอกแล้ว
เฮ้ย
โอ้เรื่องเป็นแถวเลยอ่ะทำไมอ่ะ
โอเวอร์ล่วงว่ะ
แวนมันแวน
สปอนเซอร์เข้าหรือเปล่า สปอนเซอร์เข้าหรือเปล่า พี่
ยังไง
ลูกพี่ดีน้อยใจพี่โล
ใจอะไร
โอ้โหโดนอนิเมะว่ะ
ลูกกับมันเข้าใจ
ไม่ป๊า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 เขาจะมาสมัครป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าไปกอดผู้หญิงใครอ่ะ
เอ้า
หมอม้าเขาไปแล้ว
อุ้ยเฮียยังชนกันอยู่ไม่เลิกมือปืนยิงอยู่มือปืนโอเวอร์ยิงอยู่
หมอม้าอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์แล้วว่าเห็นอยู่กับผู้หญิงอื่นหมอม้าก็เลยไปแล้ว
เซอร์ไพรส์ชิบหายทีนี้
ป๊าป๊าไปเคลียร์กับหมอม้าด้วยนะ
เดือดเลยครับ เหมือนจะเหมือนจะโอเวอร์เออเหมือนจะบีซีครับใช่โอเวอร์โอเวอร์โดน
ปล่อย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 
บีซี
ได้เปรียบอะดูไม่ทัน
ก่อนไปหมาม่าพูดว่า
บีซีได้ว่ะ
ฝากดูแลตัวเองกับป๊าป๊าและ
อะไรครับเกียร์เกนจี
แม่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 ฮัลโหล
ทายทายทาย
ฮอใกล้ไปอ่ะเปล่าหรือว่าได้อยู่
เชื่อเขาแยกชุดกันได้ยังไงวะงง
มาแล้วตอนแรกเขาบอกไม่ใช่สโมกไม่ใช่หรอบอกคนดู
ตำรวจชุดแดงเหรอวันนี้ทำไมวะ
ต้องเริ่ม
ถ้าจะตีสีนี้ก็น่าจะใส่กางเกงขาวอีกฝั่งใส่กางเกงดำ
ถ้าตำรวจมาชุดดำก็คงแยกไม่ออกเลย
เออตีกับตำรวจกับอะไร
ตอนนี้ก็ไม่รู้นะใครตีใครเนี่ยจะมาตีกันเอง
โคตรวุ่นวาย
เออ
เขาแยกกันออกได้ยังไงวะแม้จะสีกรมท่าก็เหอะ
ผมว่าตำรวจบางคนไม่อ่าน
อะไรวะมาอะไร
สรุปตอนนี้เขาใช้แก๊สเหรอวะ
เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย ไหนดูการทำงานดิไหนดูการทำงานหน่อยดิทำอะไรอ่ะคนนี้ทำอะไรเลง
พวกกูกินแต่สลัด
กดผิดหรือเปล่า
เลงแล้วยิง
ไม่ใช่หรือเปล่าครับนะ
แล้วก็ยิง
พวกกูมีนามว่าโอเวอร์
วิ่งวิ่งวิ่งเขาวิ่งไปแล้วเขาไปยิงตรงนั้น
โอเวอร์ในเฮลตี้
แล้วก็ยิง
เพราะพวกกูไม่กิน
แล้วก็วิ่งแล้ววิ่งแล้วคนนี้แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงแล้วก็ยิง แล้วก็ยิงแล้วก็วิ่งแล้วก็ยิง แล้วก็วิ่งแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงแล้วก็วิ่ง ยิงยิงช็อตเสร็จเราปีนไปแล้วครับปีนไปยิงซ้ำแล้วก็ไปปล่อยไปแล้วก็วิ่งครับปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเวอร์ขวารีเจน
เอามายิงมายิงยิงเอายิงแล้วก็เดินกลับวนกลับไปยิง ปึ๊บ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 แล้วเขาก็ยิงยิงยิง เขาวิ่งวิ่งวิ่งวน
ป้าบิงซูค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ขี้กี้กับหลังที่เดินโชว์เต็ปโชว์เต็ปนี่โชว์เต็ปสองไป หลอกแล้วหลบไป
หนูแต่งตัวแบบ
เราหลบไปเมื่อกี้วอเริ่มวอเรียกพวกบอกให้มันเยอะเกินไป แล้วก็ยิงต่อมุมนี้ยิงยิงแล้วก็ยิง
ตรงนี้หายไปแล้ว
แล้วก็ยิง
คุยกับใครเนี่ย
คุยกับหลาน
แล้วก็ยิง
ลูกไอ้จู
แล้วก็ยิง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 อย่างเดียวไม่ล็อกไม่ล็อกนี่ขี้กิ้งกิ้งหลบไอ้สัตว์วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วแล้วก็ไล่ยิงยิงตรงนี้ตรงนี้มีการตีกันยิงยิง เอาไม่ยิงแล้วก็เดินไปนู้นเดินไปนู้น
มันดี
แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน แล้วก็ยิงแล้วก็ยิง ยิงไม่โดนสักคนเกวนมันยิงตั้งนานยิงไม่โดนสักคน
นี่เป็นคนเอามันไปวางไว้
กระโดดดึบกระดึบกระดึบ
เอาทำไม่ได้เนี่ยลองดิ
เอา เอา
กูเสียว
ยิง
กดรีวายนะอย่ากดรีวายนะ
อะไรทำอะไรอ่ะ
เอ้าขึ้นมาได้ไงวะ
วัวลงไป เกือบแล้วอย่าตกลงไปเดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ย
เอาแล้วล้มอ่ะแล้วโดนยิงสวนขึ้นมาครับจังหวะนี้โดนยิงสวนไปแล้วครับ
ไฟอ่ะ แต่รอบนี้ไฟนานมาก
แล้วก็โดนยิง
ตำรวจตาย
โดนโดน โดนยิงล้มเหรอโดนยิงสวนไอสัตว์ยิงเขาตั้งนานโดนเขายิงสวน
ไปที่โอเวอร์ได้เปรียบปะ
ไปแล้วครับแล้วเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่สนนี่โอเวอร์เหรอโอเวอร์แล้วไง
เฮ้ยเธอฉันแปลงเพลงบีทีอยู่อ่ะเธอ
จกเหรอจกจกต่อหน้ายังไงจกต่อหน้าไงนี่ล็อกครับตามตามหน้าที่นะครับผมตามตามหน้าที่ครับผมล็อก
พวกกูช็อตพวกกูเทิร์นหรือเปล่าครับนะ
ยิงยิง
อันนี้เพลงใหม่เขาเหรอหรือว่าเพลงไหน
เพลงเพลงบีที
นี่
เพลงที่มีอ่ะบีที
ยืนเล็งเล็ง ไอ้ที่นี่เขายิงยี่สิบคนเขาล็อกไปหนึ่งอ่ะจริงตั้งแต่ผมเห็นยิงมันอ่ะล็อกแค่คนเดียวยิงอย่างเดียวสายยิง
ลูกไก่ไปยันฮีกูส่งการ์ดเชิญใช่ป่ะ
ว่าเพลงมันแปลก
น้าฟังเวอร์ชันไหนครับเนี่ย
ตำรวจโคตรเยอะเลยว่ะเออใส่มีหน้าที่เขายิงสกัดอย่างเดียวป่ะให้คนล็อกอื่นคนล็อกอื่นล็อกแขก
โหถ้าตำรวจไม่อ่านไลน์กรุ๊ปมานี่คือแบบแยกแยะไม่ออกแล้ว
แต่ไฟนานจัดเลยไฟ
แต่ที่ดูมีโอเวอร์นะมีแต่โอเวอร์นะหลังๆนะ
ไงป๊าป๊า
หลังๆมีแต่โอเวอร์
นี่มันแม่ลูกนี่มันแม่ลูกมันโหล
โสดไม่มีใคร
คืออะไรอะแม่ลูก
ตรงนี้ไม่แต่โอเวอร์แล้วเนี่ย บีซีมันจะลงเยอะมันจะโอเวอร์ครับไฟนี้โอเวอร์ไอ้ยทำไมไปไปมามาไอ้เหี้ยเหลือแต่โอเวอร์วะ
ตำรวจล็อกตำรวจยังไง
ห่างเลยวะ
แล้วมีตีปาดคอไปเรียบร้อย
ถ้าถามนะครับไม่ใช่ถ้าถามหน่อยว่าเอ่อคนที่ชื่อขนมผิงออกแบบไว้นั้นนะครับช่างน่ะคือเขาจะมาสอบช่างคือช่างมันจะมีติดครูดาวนะ
ไอ้ดูดูดิมันลมควันด้วยฮารุมันลมควันด้วยนี่โอ้แม่งโคตรใจโหดเลยอะลมควันศพ
ไม่เห็นอ่ะ
เรียกมาขับฮอใครวะ
ไหนเผาอ่ะเผากระโดดหน่อยไม่เห็น
นี่เรือเหรอ
บนหลังเคนจิครับ
ไอ้เรียกมันเอาฮอใครมาขับวะ
โอ้อะไรครับเนี่ย
หายเหรอ
แต่วันที่สิบสอง
สองเดือนเก้านะโอเคครับ
เป็นประสาท
โอเคได้ได้
แหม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 ดัง
แหมดังๆเดี๋ยวก็ทิ่มตกตึกอะไรเรา
ๆไม่มีตกเลย
บีบน้ำแบบ
เออ
ทำอะไรอ่ะเออไอ้ดองอ่ะโอเคครับ
เอ๊ะตำรวจใส่เสื้อ
หมาม้าอยู่ไหนอ่ะหนูคิดถึงหมาม้าอยากเห็น
เฮ้ยจบละ
ไหนอะหนูอยู่ข้างบน
น่าจะไปอยู่โรงพยาบาลแล้วมั้ง
โอเวอร์เฉย
โอ้ยบีซีรอบนี้โดนจับเหรอคะอันนั้นคือตำรวจเขาเต้นเยาะเย้ยหรืออะไร
ไอ้ลอยวุฒเอาน้ำแบบ
ไปอวดอวดฮอหมาม้าดีกว่าโอ้ยไม่ บีทำไมทำงี้ เร็วร้ายว่ะ แน่นอนคนนั่งก็สวยอะนะโทษทีแฟนก็หล่อ
ไอเนี่ยไอเกนจิมึงแย่งแฟนน้องกูเหรอ
รู้ปะ
ลูกกับแม่ที่ติดกัน
รู้ไหมยัง ไอ้วุฒ ไอ้วุฒ
พี่วุฒิพี่
แม่งบอกไปเอาน้ำแม่งไปเอาถึงไหนวะ ไอ้วุฒ
น้ำพี่ไก่เนาะ พี่วุฒิ
ไอ้วุฒ
พี่วุฒิพี่
ไอ้วุฒ น้ำที่ไหนเนี่ย หน้าปากซอยปะเนี่ย
ไปเซเว่นปะเนี่ย
เฮีย ไปไกลเลยเหรอ
พี่วุฒิ พี่วุฒิ
ฮัลโหล อยู่อยู่ห้องบนดาดฟ้า ยัง
พี่วุฒิ
ไอ้วุฒ
ยังยังยังไม่ได้ขาย
พี่วุฒิ
เท่าไหร่อ่ะหมอหมอรับเลยเท่าไหร่
พี่วุฒิพี่ พี่
สามร้อยหรอก็จะขายก็ขายไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูหาที่หลัง โอเคโอเค เย็ดเออ ช่างแม่งขายกระทงกันช้า
ไอ้วุฒ มึงเหงานะกูบอกก่อนถ้าพวกกูไปอ่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยสภานี่ไอ้นี้ไม่ได้หรอจับกดจับไม่ได้หรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปะ
พี่เอาน้ำอะไรพี่พี่วุฒิ
น้ำท่อมมาไหนสัตว์ไปคนหม้อมาปะเนี่ย
ต้ม
ตั้งแต่ถูกกฎหมายเอาใหญ่เลยนะ
เออไอ้เคียงแต่ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้ควายเป็นน้ำก็ยังผิดอยู่อย่างโง่
ไม่ไม่ถ้าเป็นน้ำเราไปซื้อคนอื่นอ่ะเราไม่มีออยอันนั้นคือว่าผิดแต่ถ้าสมมติว่า
ได้มึงทำไปกินเองอ่ะได้นะ
ใบอ่ะทำกินเองอ่ะได้
ดูมันทำอะไรกัน
ดูข่าวเยอะๆครับดูข่าวเยอะ
พี่ถ้าเมื่อกี้พี่ฮือแล้วอ่ะเอ้ย
ไม่พูดไหนเนี่ย
ๆเขาเขาทำอะไร
เรือเหรอ ได้เรือมันเอาฮอใครมาขับอ่ะ
แมนแมนแมนเออเราเราเรา
หนึ่งสี่พี่หนึ่งสี่
มึงนำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขับฮอครับเติมน้ำมัน แต่แล้วนะ
เอ้าเฮ้ยพี่เรืองผมมีสามจานแต่มันอยู่ในช่องไอ้เหี้ย
เอามาเอามาสิบสองสิบสองสิบสอง
ไอ้เหี้ยมีตั้งสามจาน
ตึงๆนะตึงๆนะ
โอ้
เฮ้ยมิดลงก่อนมิดลงก่อนมิดลงก่อน
ไม่อ่ะ
ลงก่อน
มึงเอาฮอสภาของใครวะเนี่ย
จะเรียบกูนะจะเรียบ
ทำเหี้ยอะไร
ขึ้นขึ้นกำลังขึ้นอยู่
อุ้ยแล้วเขาทิ้งทิ้งใครอะทิ้งผู้หญิงเหรอ
สูสีว่ะช่วงนี้